สวัสดีค่ะ พบกับ May Laoshi นะคะ อี พี นี้จะมาสอนทุกคนเรียกคนรัก หรือคนที่เราชอบ หรือคนที่เราห่วงใยด้วยแบบ เอ่อ คำพูดที่ไม่มีชื่อแต่แสดงออกถึงความรักได้นะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาดูด้วยกันค่ะ ตัวอย่างคำแรก ชินอ้ายเต๋อ ชินอ้ายเต๋อ ที่รัก จะเป็นผู้หญิงพูด หรือผู้ชายพูดได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เราเป็นผู้หญิงเรียกแฟนค่ะ ชินอ้ายเต๋อ ชินอ้ายเต๋อ น่ารักนะคะ ใช้ได้ทันทีค่ะ ส่วนแฟนเรานะคะ ก็เรียกเราว่า ชินอ้ายเต๋อ ได้เช่นเดียวกัน ไม่แบ่งแยกเพศนะคะ ใช้ได้หมดเลย ทีนี้ค่ะ เรามาดูกันว่า ชินอ้ายเต๋อ หรือที่รัก เรียกใครได้บ้าง แน่นอนค่ะ ใช้ในคู่รักด้วยกันได้ คุณแม่เรียกลูกนะคะ ผู้ปกครองค่ะ เรียกลูกๆว่าชินอ้ายเต๋อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเพื่อนสนิทคำว่าชินอ้ายเต๋อเรามักจะเจอในกลุ่มเพื่อนผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงกับผู้หญิงค่ะ จะมีความสนิทสนมกัน แล้วก็มีความกุ๊กกิ๊กนะคะ ดังนั้นเรียกเพื่อนของเราว่าชินอ้ายเต๋อก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูคำว่าชิน ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นตัวย่อของคำเมื่อสักครู่นะคะ ย่อมาจากชินอ้ายเต๋อ เรียกสั้นๆ คำเดียวพยางค์เดียวว่าชินนะคะ หมายถึงที่รักนะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะ อย่างเช่น เรียกว่าชินหนีใจจั่ว什么เป็นการเรียกนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่เอ่ยชื่อนั่นเองค่ะ ชินหนีใจจั่ว什么ที่รักคุณทำอะไรอยู่น่ะ และวิธีตอบกลับให้กับประโยคนี้นะคะ ก็แทนตัวเองง่ายๆเลยค่ะ ด้วยคำว่า我เนื่องจากว่าเขาเรียกเราว่าชินนะคะ ก็แทนตัวเองว่า我我在想你呢我在想你呢หรือ我在想你啊ก็กำลังคิดถึงเธออยู่ในนะคะ ก็พูดทำนองนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้คำว่าชินนะคะ นอกจากจะเป็นคำนามเรียกคนได้แล้วเนี่ยนะคะ ยังสามารถเอ่อเป็นคำกริยา ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่หมายถึงหอมได้ด้วยนะคะ หอมในที่นี้ก็คือหอมแก้มนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลย ทีนี้มีเทคนิคทางไวยากรณ์หรือว่าเทคนิคทางภาษามาให้นะคะ สืบเนื่องจากประโยคเมื่อสักครู่ค่ะ คำว่าจ้าย จ้าย ปกติแล้วคำนี้จะมีหน้าที่อยู่สองอย่าง ก็คือจ้ายที่บอกว่าอยู่ที่สถานที่ไหน และคำเมื่อสักครู่นี้ที่เราเจอคำว่าจ้ายนะคะ แล้วตามด้วยคำกริยาเนี่ย เขาจะทำหน้าที่ต่างออกไปค่ะ ทำหน้าที่ที่บอกว่ากำลังทำพฤติกรรมอะไรอยู่ หรือมีอาการใดอยู่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น มีคนถามเราว่า你在做什么你在做什么เธอทำอะไรอยู่ และเราตอบกลับไปว่า我在吃饭呢我在吃饭呢ก็คือกำลังกินข้าวอยู่ ดังนั้นทุกคนจะเห็นนะคะคำว่า在นะคะ แล้วมีคำว่า吃在吃ก็คือบ่งบอกว่ากำลังกินอ่ะก็แสดงว่ายังกินไม่หมดนะคะ ยังกินไม่อิ่มนั่นเองค่ะ อันนี้เสริมให้ง่ายๆนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่เราสามารถเรียกคนรักเรียกคนในครอบครัวได้อีกนะคะ ก็คือคำว่าเป่าเปิด เป่าเปิดอ่ะตัวนี้มีเสียง R นะคะ ก็จะต้องเอ่อกระดกลิ้นนิดนึงนะคะ ทำเสียงอือในคอนะคะ เป่าเปิดหมายถึงที่รักนะคะ คำนี้เราใช้เรียกแฟนของเราได้ค่ะ เหมือนคำว่า honey หรือ darling ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เป่าเปิด我爱你เป่าเปิด我爱你ที่รักฉันรักเธอนะ นี่คือวิธีการใช้นะคะ เรียกแทนชื่อ ทีนี้ค่ะ ผู้ปกครองนะคะ พ่อแม่ค่ะ ก็นิยมใช้คำนี้เรียกลูกๆของตัวเองด้วยนะคะ ก็อาจจะอยู่ในวัยเด็กๆน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ เรียกใช้คำว่าเป่าเปอร์ก็โอเคเลยนะคะ เป็นลักษณะที่แสดงออกถึงความเอ็นดูนะคะ ความรักที่คุณแม่คุณพ่อมีต่อลูกนั่นเอง ทีนี้ขยับขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อเป็นลักษณะครอบครัวมากขึ้นนะคะ คำนี้เป็นภาษาพูดนะคะ ไม่ใช่เป็นภาษาทางการนะคะ เป็นคำเรียกกันเองในบ้านค่ะ เหล่ากง เหล่ากงนะคะ ตัวนี้เป็นคำที่คุณภรรยาเรียกสามีของตัวเองค่ะ เหล่ากง เหล่ากงนะคะ ภรรยาเรียกสามีค่ะ คุณสามีคะนั่นเอง ซึ่งณตอนนี้นะคะ วัยรุ่นจีนค่ะ วัยรุ่นหญิงนะคะ ชอบใช้คำนี้เรียกแฟนตัวเองค่ะ เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเดินบนท้องถนนทั่วไปอาจจะได้ยิน ผู้หญิงวัยรุ่นนะคะ คุยโทรศัพท์แล้วบอกว่า เออ อาจจะได้ยินว่า老公你在哪儿老公你在哪儿เออ คุณแฟนนะคะ อยู่ที่ไหนเนี่ย อ่า นะคะ เหล่ากงถ้าได้ยินนะคะ ก็ให้รู้ไว้เลยว่าความหมายที่หนึ่งค่ะ คุณภรรยาเรียกคุณสามีนะคะ หรือเป็นสแลงนะคะ ใช้เรียกกันระหว่างแฟนนะคะ ได้ด้วย ทีนี้พอมีเหล่ากงแล้วนะคะ ก็จะมีเหล่าโผ เหล่าโผนะคะ โผนะคะ เหล่าโผก็คือสามีเรียกคุณภรรยานั่นเองค่ะ ก็สรุปได้ว่าคุณภรรยาคุณสามีนะคะ ก็คือเหล่ากงและเหล่าโผนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ วัยรุ่นนำไปใช้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่แต่งงานกัน ก็เป็นคำเรียกที่ใช้ในกลุ่มวัยรุ่นได้ด้วยนะคะ ลำดับต่อมาค่ะเสี่ยวจู้จู้เสี่ยวจู้จู้ก็คือเจ้าหมูน้อยนะคะ จู้หมายถึงหมูค่ะที่เป็นสัตว์นะคะ พอนำมาใช้คู่กับคำว่าเสี่ยวแล้วเบิ้ลคำว่าจูไปอีกหนึ่งคำ แพ็กเกจนี้จะมีสามคำนะคะเสี่ยวจู้จู้ก็คือเจ้าหมูน้อย หรือเทียบเท่ากับการเรียกที่รักว่าเป่าเป้อนั่นเองค่ะ ถ้าเราพูดเป่าเป้อเบื่อแล้ว เราก็มาพูดเสี่ยวจูจูได้นะคะ เออ มันก็น่ารักไปอีกแบบนึง แต่ว่าคำพูดเหล่านี้ค่ะ ถ้าเราคุยกันเองในบ้านนะคะ หรือคุยระหว่างกัน ระหว่างแฟนหรือคู่รักเนี่ย มันก็เอ่อ น่ารักดี น่าเอ็นดูนะคะ แต่ว่าถ้าไปพูดข้างนอกนะคะ ในพื้นที่สาธารณะเนี่ย อาจจะแลดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะหมั่นไส้ได้ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังการใช้งานด้วยนะคะ พูดกันเองนะคะ ระหว่างคู่รักก็น่ารักดีใช้ได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือคำเรียกคนรักแบบไม่เรียกชื่อนั่นเองค่ะ ชอบคำไหนนำไปใช้ได้เลยนะคะ